อ้าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดี เจอกันอีกครั้งนะครับกับนายพอดีคนเดินดินนะครับ วันนี้ผมจะพามา เสียบ ยอดฝรั่งของเป่าสือกันนะครับ ฝรั่งของเป่าสือ สายพันธุ์ นำเข้าจากไต้หวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ทุกวันมีแต่ทาบเนาะวันนี้เดี๋ยวจะพามาเสียบยอดกันนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ แบ่งปัน กันไปเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำได้เองที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ขอแนะนำอุปกรณ์แล้วกันเนาะ แนะนำก็ได้เนาะ มีคัตเตอร์กับมีดประจำกาย แอลกอฮอล์นะครับ ตอป่านะครับแล้วก็ยอดพันธุ์นี่ผมขีบใบมาแล้วนะครับผมจะใช้ยาวประมาณ 25-30 เซนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ ทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะเพราะฝนตกนะครับเวลาไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะผ่าริมก่อน อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ ใช้มีดที่ สะอาดสะอาดหน่อยนะครับคมๆผ่าลงไปประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแบ็คเกราวมีควันด้วยครับกำลังผลิตเมนู ประมาณนี้เราก็จะมาเฉือน ปากฉลามกัน มียอดพันธุ์ได้มาประมาณนี้นะครับ ขีบใบออกก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ ผมจะเฉือนเลยอาจจะเฉือนหน้ากล้องเลย วันนี้ไม่ต้องเจอหน้ากันนะครับเจอแต่มีดก็พอ เฉือนให้ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้บางๆแบบนี้นะครับ พอเฉือนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาลงนี่เลย ตอป่าที่เราผ่าง่ามไว้นะครับ เก็บลงไปเลย เก็บให้มิดแผลนะครับ อันนี้ครับ
มีซักแล้ว
ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
พวกทำทีแรกก็เทปไปพันเน่า ทั้งป่าทั้งสวน
วันนี้เราจะใช้เป็น
ที่
วันนี้เราจะไม่ได้ใช้เทปนะครับผมจะไม่พันเต็มนะครับผมจะใช้หนังยางนะครับ
เขาทำก็ทำแค่ ใช้อย่าง ทำร้อยทั้งร้อยเสียหมด
นี่ครับ หนังยางมา
ถ้าใช้
แล้วก็พันนะครับ
ลองผิดลองถูก อีกแล้ว
หนังยางก็ผุแล้วครับ หาอันใหม่ก่อนครับ
เห็น หนังยางผูกไปเลย
ดึงบ่ได้ไหมขาดปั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 ดเลย เสร็จแล้วแผลข่อย
ผล
วันนี้จะใช้หนังยางนะครับ ยืดดึงยืดดึง ประมาณนี้นะครับ ด้วยแรงยืดของหนังยางแล้วนะ
เขา
เขาจะมีแรงดึงแน่นนะครับ แน่นกว่าไอ้เจ้าเทปพันนะครับ แต่วันนี้หนังยาง ใช้งานไม่ได้นะครับขอประทานอภัยด้วย ดึงไม่ได้ครับขาดหมดเลย
โอเคครับได้ได้ ครับ
โอ้ดึงไม่ได้ครับ คลุกคลักหน่อยครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งหายางก่อน เดี๋ยวผมใช้อีกเส้นหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากหนังยาง เก็บมามัน น่าจะอายุนานละ นี่นะครับเสร็จแล้วก็จะออก มาตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สูตรนี้ อัตราการรอดนะครับอัตราการติดเปอร์เซ็นต์ติดสูงกว่า ทุกอย่างนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปอบกันนะครับเอาไปสูญญากาศ ในถุง หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนมีโรงอบแบบมาตรฐานใหญ่ๆ ก็จะดีนะครับ ก็จะประหยัดเวลานะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะพ่นยาเชื้อรากันแล้วก็ เอาเข้าถุงสุญญากาศเลย1 เดือนนะครับ ค่อยไปดูกันนะครับ ผมก็จะพ่นยาเชื้อราไปก่อน อ่ะ นี่นะครับทำกันได้ที่บ้านนะครับง่ายๆนะครับผม เสียบยอดฝรั่งนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ1 ฟุตนะครับ30 เซน อ่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝาก Subscribe ทางช่อง YouTube Channel ช่องนายพอดีคนเดินดินนะครับผม ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ